มากันอีกแล้วจ้าพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มีอาหารสดๆใหม่ๆร้อนๆหมูนุ่มๆมาเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆกันนะคะใครมีพริกเผาใครมีหมูสามชั้น อย่าลืมนะคะเมนูนี้ตอบโจทย์พี่ๆเพื่อนๆเลยนะคะวันนี้เราจะมาผัดหมูสามชั้นแบบนุ่มๆเอ้าคุณ Sribal บ้านใครเขาผัดหมูสามชั้นแบบนุ่มกัน บ้านพี่ศรีนี่แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆจะผัดให้ดูเลยนะคะผัดหมูสามชั้นผัดแบบไหนให้หนังนุ่มหอมอร่อย ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้พี่ศรีด้วยนะคะ
แล้วก็มีเห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
มากันเลยจ้าเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะวันนี้เราจะผัดหมูสามชั้นกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน @sribal193 วันนี้พี่ศรีจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะเราจะมาทำเมนูหมูสามชั้นผัดพริกเผาใบโหระพา ทำผัดแบบให้หมูนุ่มนะคะพี่ๆเพื่อนๆผัดยังไงให้หมูนุ่มเอ้าคุณ Sribal เขาผัดหมูสามชั้นเขาต้องการหมูกรอบอ้าวแล้วคนฟันไม่ดีล่ะเขาจะทานยังไงเขาก็หิวเป็นเหมือนกันนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมีข้าวโพดอ่อนมีเห็ดฟางมีหอมหัวใหญ่ มีพริกกระเทียมแค่นี้แล้วก็ใบโหระพา ไม่มากไม่ไม้วัตถุดิบของเราง่าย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 ค่ะหมูสามชั้นเราก็มาผัดแบบนี้ให้นุ่มนะคะเราเอามาผัดแห้งก่อนผัดแห้งเสร็จได้ความร้อนก็เติมน้ำลงไปตุ๋นหมูให้นุ่มนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะตุ๋นหมูให้นุ่มเสร็จแล้วน้ำมันพอน้ำมันหมูออกมาเราก็ผัดพริกของเรานะคะกระเทียมพริกที่เราโขกบุบบุบบับบับ ผัดไปค่ะ ผัดแล้วก็นี่ค่ะผัดให้หอมๆแล้วก็ใส่พริกเผาลงไปนะคะวันนี้เราจะผัดแบบ ใส่สองพริกค่ะทั้งพริกเผาแล้วก็พริกโขกนะคะพี่ๆเพื่อนๆหอมมากใครที่ฟันไม่ดีอยากทานหมูนุ่มนะคะ พี่ศรีบอกได้เลยว่าคนในบ้านพี่ศรีฟันไม่ดีค่ะ <laughs> พี่ศรีเลยต้องเสนอ เมนูนี้ขึ้นมานะคะบางคนเขาก็ต้องฉันต้องทานหมูกรอบคุณก็ต้องผัดกรอบนะคะแต่ว่าบ้านพี่ศรีมีคนฟันไม่ดีพี่ศรีก็ต้องทำหมูนุ่มแล้ววิธีทำหมูนุ่มทำแบบพี่ศรีเนี่ยแหละค่ะนำหมูไปต้มน้ำมันให้แห้งหนังหมูนุ่มเนื้อหมูนุ่มแล้วก็ผัดต่อค่ะนี่ค่ะใส่ หอมหัวใหญ่ลงไปหั่น หัวหอมใหญ่ แล้วก็หั่นเห็ดฟางแบบนี้ละค่ะ ผัดลงไปคลุกเคล้ากันไป น้ำแห้งก็ต้องเติมน้ำให้คลุกคลิกคลุกคลิกให้เห็ดสุกให้หอมสุกก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปปรุงเครื่องค่ะ ผัดให้สุกเติมน้ำลงไปคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้ละค่ะ เราก็จะได้น้ำซอสเยิ้มๆนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ข้าวโพดเราอาจจะทำให้กรอบหน่อย เพราะว่า เมนูนี้ถ้าข้าวโพดเขากรอบเขาก็จะหวานค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครต้องทานนุ่มๆ คุณก็ทานเห็ดไปสิคะ ทานหัวหอมไป ทานหมูไปสิคะ ฉันต้องทานกรอบๆ ก็คือฉันก็มีทางเลือกค่ะ ฉันก็จะเลือกทานข้าวโพดอ่อนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผัดไปผัดไปพอได้ที่เราพอใจแล้ว เราก็มาเติมซอสนะคะ เติมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปแบบพี่สีนี่แหละค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ปรุงรสตามชอบใจนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเครื่องปรุงพี่สีจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เมนูนี้จะต้องหวานนำค่ะ หวานนำเค็มตาม แรมแรมกลมกล่อม แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป โอ้โห ลิ้นพันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ภาคมากลิ้นพันค่ะ พอใบโหระพาสลดก็พร้อมเสิร์ฟกันแล้วเห็นไหมคะ น้ำซอสเยิ้มๆ เราค่อยๆเติมน้ำไปทีละนิดทีละนิด พอได้ตามความที่เราพอใจแล้วก็คือปิดเตาพร้อมเสิร์ฟกันเลย แบบนี้แหละค่ะ พี่สีถึงบอกว่าผัดหมูสามชั้นให้หอมนุ่ม ทำแบบนี้แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆ สำหรับเมนูนี้นะคะ หมูสามชั้นผัดพริกเผา ซอสเยิ้มๆใบโหระพานะคะ จบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับประทานให้อิ่มอร่อย ข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สำหรับวันนี้พี่สีก็ต้อง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม หมูสามชั้น ผัดพริกเผาน้ำซอสเยิ้มๆของเรานะคะ หมูนุ่มๆ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่สีมาตลอดแล้วก็เพื่อนใหม่ให้เม้นไว้นะคะ พี่สีตามแน่นอนค่ะ ก่อนจากลากันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอเคล็ดลับดีๆในเมนูหน้านะคะ บ๊ายบาย